ทองคำที่เราดูตะกี้นะฮะ ตรงนี้มีทองคำหลายจุดนะฮะ การที่มีทองคำมีหยกก็บ่งบอกถึงโภคทรัพย์ แสดงว่าใครได้บูชาครอบครอง ถ้าประพฤติตนดีมีทานศีลภาวนา เรื่องทรัพย์สมบัติไม่ต้องห่วงนะครับ มวลสารสีม่วง ในจุดทองคำนะครับ เจออีกแล้ว หินมงคลนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังนะฮะ ก็ มีมวลสารชัดเจน อันนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะฮะ มีรอยแตกเก่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีผลึกแคนไซต์ปรากฏให้เราเห็น มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาคลุมผิวพระ ผิวพระออกเป็นสีเหลืองๆนะฮะ ซึ่งอาจจะเกิดจากน้ำลัก ด้านหลังพื้นผิวก็มีสูงมีต่ำนะฮะ เกิดจากลายของไม้กระดาน อันนี้ดินสีฟ้านะ อันนี้เป็นกลุ่มของเหล็ก อันนี้น่าจะเป็นหินมงคล ตรงนี้มีทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็ก เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุตรงนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะเนี่ย สีม่วงๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปถึงจุดที่ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์แล้วนะครับ ปรากฏว่าน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไปนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาดีนะฮะ งดงามมาก ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักในการสร้างคือปูนนะครับ น้ำยานะฮะ เมื่อพิสูจน์เสร็จ ก็ต้องรีบเช็ดออกนะฮะ ไม่งั้นจะกัดเนื้อพระทำให้พระด่าง